เคโนสวัสดีค่ะ บ้านโดยตรงเจ้าของนะคะทำเลทองค่ะบนเกาะช้างนะคะ จังหวัดตราดค่ะ จะทำที่พักอาศัยไว้อยู่อาศัยไว้พักผ่อนก็ได้นะคะ หรือลงทุนทำเป็นโฮมสเตย์ก็ได้นะคะ วิวดีบรรยากาศเป็นธรรมชาติค่ะทุกท่าน พร้อมบ้านพักหนึ่งหลังนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ มีพื้นที่นั่งเล่นหน้าบ้าน อยู่บนที่ดินขนาดหนึ่งร้อยตารางวาค่ะ หรือหนึ่งงานนั่นเองนะคะ ที่ดินตรงนี้เป็นที่พทบห้าอยู่นอกเขตอุทยาน นอกเขตทหารเรือค่ะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท อยู่ใกล้น้ำตกคลองพลู อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังค่ะ ค่าใช้จ่ายดูแลไม่สูง เหมาะสำหรับการทำรายได้ต่อเนื่องนะคะ ราคาที่ดินบนเกาะช้างมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ ซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้ ไว้ต่อยอดธุรกิจก็ดี สนใจแปลงนี้โทรเลยค่ะ เบอร์ติดต่อผู้ขายอยู่ใต้คลิป ติดต่อเจ้าของได้โดยตรง คุยกันได้โดยตรงนะคะ เพราะ JK โนเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขาย ไม่ใช่นายหน้านะคะ แล้วพบกับ JK โนได้ใหม่ในคลิปหน้า เพียงท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนและคอมเมนต์ไว้นะคะ สวัสดีค่ะ